สวัสดีครับผม ธีรวุฒิเสมาธนกุลนะครับ จากชุมชนประชาอุดม หมู่ 1ตำบลรัษฎาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ เมื่อตอนหลังสึนามินะครับ ได้เกิด คือชาวบ้านก็อยู่ในชุมชนก็อยู่สเปะสปะ ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ อยู่กันแบบกระจัดกระจายไม่ได้มีการรวมกลุ่มอะไร ซึ่งต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเพราะว่าต่างคนก็ต่างที่มานะครับทางมูลนิธิชุมชนไทยก็ได้เข้ามาก็ได้มาทำความรู้จักกับชาวบ้าน ในชุมชน ชาวบ้านอยู่กันอย่างไรลำบากอย่างไรใช้ไฟฟ้ากันแบบไหนน้ำประปากันแบบไหนทางท่านสินชัยกับโกน้อยครับสองคนก็ได้ไปเจอกับ ทีมงาน พี่เลี้ยงอย่างเช่นหัวหน้าแดงหัวหน้าบ่าวหัวหน้าวุฒิ หัวหน้าดอนสมัยนั้นนะครับสี่คน ก็ได้มาเจอกันในรูปแบบของ ว่าชุมชนเราจะไปแนวทางไหนที่มันสามารถ จะพัฒนาได้ ให้มีถนนให้มีไฟฟ้าน้ำประปาระบบสาธารณูปโภค ขั้นพื้นฐานได้ ทางมูลนิธิชุมชนไทยก็ได้มา บอกกับชาวบ้านว่าให้มีการออมทรัพย์ ให้มีการรวมกลุ่มแล้วก็ พอรวมกลุ่มกันเสร็จทีนี้ก็ ทางพี่เลี้ยงมูลนิธิชุมชนไทยครับก็ได้นำไปสู่เข้าแผนงบประมาณของพช.ครับประมาณปี 53ครับ ซึ่งได้รับอนุมัติโครงการ ซึ่งลำดับแรกก็คือ ทางมูลนิธิชุมชนไทยก็ ทดลองว่าจะพัฒนาโดยพึ่งตนเองได้จริงไหมเอางบประมาณศาลาเป็นตัวตั้ง 150,000 ซึ่งศาลาประชาอุดม 150,000 ซึ่งมันใหญ่มาก มันสร้างด้วยลำพัง 150,000 คืองบประมาณไม่พอ แต่นี้ชาวบ้านด้วยความที่ว่า เดิมทีอยู่แล้วชาวบ้านก็มีเป็นจิตอาสาเต็มตัวอยู่แล้วคือ ทุกคนก็ช่วยกันทุกครัวเรือนนะครับ ก็มาช่วยกัน ตั้งแต่ยุคตาเขียวยุคตารายมาช่วยกันผูกเหล็กผูกเสายืนเสาเทปูนเทพื้นแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับ รวมกลุ่มกัน คนละ10 บาท20 บาทคนละ100 บาทซื้อเอ็มซื้อน้ำซื้อข้าวมาให้คนทำงานได้กินจนศาลาชุมชนของเราตอนนี้สร้างด้วยเป็นหลักล้านนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มแม่บ้านไม่ว่าจะเป็นการ ลดขยะแล้วก็ ทำให้ คือ ชุมชนของเราอยู่เย็นเป็นสุขเป็นชุมชนสีขาวของภาคใต้ได้รับรางวัล ดีเด่นด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ในวาระที่ครบ 30 ปีของมูลนิธิชุมชนไทยนะครับ ก็ขอ อวยพร ให้มูลนิธิชุมชนไทย อยู่คู่กับคนไทย อยู่คู่กับคนจน แล้วก็ อยู่คู่กับ ชุมชนชายขอบ คือพวกเราเมื่อก่อนก็ไม่ได้อยู่รวมกลุ่มกันนะครับ แต่ว่า พอของเราพัฒนาเสร็จชุมชนเราพัฒนาเสร็จเราต้องไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยครับ ประมาณนี้ครับ